สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พี่ๆเพื่อนๆของต้นหลิวสตอรี่นะคะ ตอนนี้ก็ จะพาพี่ๆ เอฟ ซี นะคะเพื่อนๆนะคะ ไปรับชมนะคะ น้ำทะเลแบบ สวนวากอนะคะ แบบสวยแบบไหนเขียวแบบไหนใสแบบไหนนะคะ มารับชมได้เลยนะคะนี่ก็ รถนั่งเที่ยวนะคะ ถ้าทางยังไม่ได้ใช้งานแล้ว น้ำใสขนาดไหนสวยแบบไหนนะคะ ก็ไปรับชมได้เลยนะคะ หลังจากที่เราออกมาจาก อ่าอุโมงค์ปลาแล้วเนาะไปดูสัตว์น้ำนะคะ อยู่ข้างในนะคะ ก็ อุ้ยน้ำกำลังขึ้น ก็มาเดินเลาะ เที่ยวดูทะเลนะคะพาพา เพื่อนๆพี่ๆนะคะ มารับชม ทะเลทะเล ว้าว อืม นี่คือทะเลสวนน้ำ ทะเลวากอวากอคือ น้ำใสมาก น้ำใสมาก โอ้โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ทรายลึกเดี๋ยวไปที่อื่นก่อน ทรายเดินไม่ไหวจมจมจม ทะเล ไปทะเลกันไหม ทะเลวากอวากอสวนสัตว์ อ่าอุโมงค์ป่านะคะ ที่ ประจวบนะคะ ใกล้ค่ายทหาร ใกล้ค่ายทหาร อะไรนะ กองบินเหรอ พูดไม่ถูก โอ้ โอ้ โอ้จมจมจม เดินหาดทรายก่อน ว้าว ทะเลสวยมาก เดินชมทะเล ที่สวยมาก น้ำสีเขียวเลย โอ้กำลังขึ้น น้ำกำลังขึ้น น้ำกำลังขึ้นเลย น้ำสวยมากแต่ลงเล่นไม่ได้นะคะพี่ๆห้ามเล่นนะคะ ห้ามเล่นเลยเพราะว่า ตรง ตรงนี้นะคะเล่นไม่ได้นะคะ มีคนจมน้ำเยอะเลยนะคะเนาะห้ามเล่นห้ามตกปลาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ห้ามมี เรือประมงเข้ามานะคะ เขตห่วงห้ามนะคะ เดินเที่ยวเลาะชมได้นะคะ ห้ามเล่น เขตที่ห่วงห้ามนะคะ คือน้ำใสและก็เขียวมาก น้ำใสแล้วก็เขียวมากด้วย ตอนนี้ก็จอดอยู่ที่ร่มไม้ โอ้ร้อนละอุละอูน้ำใสน้ำเขียวนะคะพี่พี่ห้ามคนลงเล่นนะคะ เล่นไม่ได้ นั่งรับชมได้ อันตรายนะคะ เขตห่วงห้ามแบบใกล้สวนสัตว์ น้ำวากอวากอ เออ ประมาณนั้นแหละว้าวน้ำกำลังขึ้นเลยอู้มองไม่เห็นโอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้ต้นหลิวสตอรี่ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็นั่งดูน้ำทะเลขึ้นนะคะ คลื่นน่ากลัวมาก ซัดแรงมากเลย น้ำกำลังขึ้นเยอะมากเลย ก็ประมาณนี้นะคะพี่จ้าขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมพามาดูน้ำทะเลสวยๆใสๆแบบนี้นะคะสวนน้ำหว้ากอนะคะ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้ต้นหลิวสตอรี่นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ